อ๋อสวัสดีครับ อันนี้ก็มีกิจกรรมล่าค่าหัวนะครับนะ ก็ไปละ หรือว่า แทงตายอ่ะ <laughs> ไปเส้นไหนอ่ะ อันนี้ก็อยู่ในเมือง BERLIN นะครับ ล่าค่าหัวรอบแรกนะครับนะ ก็หาเหลี่ยมข้ามมาก่อน อยู่ในเมืองอะดิ คลิปนี้ขอสัก20ไลค์นะครับนะ เพิ่มใจทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆเราได้เร็วขึ้นนะ มันอยู่ไหนวะ ไปนะหาแป๊บหนึ่งนะครับ หาแป๊บหาแป๊บหาแป๊บ อยู่แถวทัพพลา ไปลากเข้าหัวลากเข้าหัวลากเข้าหัว
Cái một đại con tôi cái đây ông thì tốt lại nó coi bằng lại con ตื่นแล้วก็อะไรแทงที่กระโปงเลยเลย ก็พอขายได้กัน พอที่ไทยแลนด์ ปัตตานีก็ว่า เรามีมาได้
ไปแล้วผมกินยาแล้ว กินยาแล้ว กินยาแล้ววิ่งอย่างเงี้ย น่าเกลียด ไม่เจอนะครับ เอารถก่อนดีกว่า <laughs> เฮ้ยกินยาพลาด ผิดช่วงผิดช่วง ไหนอ่ะ ยอมเธอะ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  ยอมเธอะยอมเธอะ เฮียรถระเบิด ไอ้ห่าแม่งไอ้พระเจ้ายิงรถระเบิดเลย
พี่ แต่พี่
ใช่ใช่ยิงรถผมระเบิดเลยมาดิมาดิมาดูดิ ใครจะอยู่ไหววะเนี่ย <laughs> พี่จี ต้องดักครับต้องดักดูๆแล้วต้องดัก
พวกใจร้ายกับพระเจ้า
ระวังโดนกันเองระวังโดนกันเอง โอ้ย ฆ่ากันชัดๆคนนั้นวิ่งเป็น Ghost Rider เลยเอ้า อ้าวใครได้เนี่ย
เวลครับโกเวลครับ
อ้าว
แล้วใคร
ค่าธงให้ครับ
พาผมไปส่งรถได้ที่ไอ้ส่งเผารถได้ไหมเนี่ยรถระเบิดเนี่ย
ขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ได้ครับ
รถพัดมาจ้ารถพัดมา
พี่โกขึ้นนะพี่
ขึ้นได้ครับเดี๋ยวไปส่ง
ครับรถระเบิดเลย
ระเบิด
เจอ
เท้า
พระเจ้าต้อง
RPG
ไหนได้บ้างนะ
รับผิดชอบครับ
อันไหนก็ได้ครับเจอ RPG กันไป สนุกดีนะอย่างเงี้ย
แต่ขยองไปไหนเดี๋ยวบางทีไม่กล้าลง
ไม่ผมลงรถแล้วผมเลือกใช้มีดไงเพราะมีดมันดูดไม้ไม่ดูดอ่ะ RPG เล่นแล้วเสียทรงเลย
เอาซะแบบ จะลงไปก็ยังไงอยู่เนี่ยมันจะยิงซะก่อนไหมวะ
<laughs> ผมตอนแรกผมอยู่ไอ้นี่ไงตึกรอจกปูนตำรวจไม่มีเอ้าชาลาข้าหัวมาเลย
ใช่ผมก็ขี่มาเหมือนกันแต่แรกเห็นวนอยู่กับที่คิดว่ามันไม่มีใครมาเล่น เลยขี่มา สักพักขี่มาเจอ RPG ยิงกันเต็ม
ตามหลักเขาให้ขี่รถหนีมันจะบั๊มกันจะมันกว่านี้นะ
ใช่ใช่ขี่รถหนีมันกว่า
ใช่มันจะได้บั๊มได้อะไรกัน
ไอ้เวลาตายจังหวะเวลาจะหมดอ่ะก็จะน่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะน่าจะได้สนุกกว่า
ช่างวันนี้ไปประมูลรถก็เขาไหมเนี่ย
เออไม่มีตังค์เลย
ผมว่าคันหนึ่งขั้นต่ำต้องมี10
ใช่ใช่ผมก็มองไว้ขั้นต่ำ10คันหนึ่ง
รอบนี้อาจจะให้แก๊งใหญ่ๆเขาผ่านตังกันก่อนแล้วไอ้รอบสองน่าจะพวก ประชาชนมั้ง
โอ้รอบสองผมว่าแก๊งน่าจะใหญ่กว่ารอบแรกนะ
ใช่ใช่ ขอบคุณครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย จ้างชื่ออะไร
ชื่อเต้ครับชื่อเต้ครับชื่อเต้ครับ
โอเคครับงวดหน้าโหวตได้โหวตให้
ได้ครับผมครับ
โอเคครับขอบคุณครับ แล้วก็ขอจบเรื่องนี้นะครับสวัสดีครับ